กระดูกกระเดี่ยวนำเดมาเลย
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับตอนนี้
เอาออกให้หมดเลยที่อันไหนไม่ใช้ได้เอาให้หมด
เดี๋ยวเรามาลุ้น อันนี้สิ่งที่พี่เพชรอยากได้
มันมันก็ออกไม่ได้ค่ะ มันซีนมาแล้ว
อ๋อมันซีมาแล้ว
อืม
โอเค
นี่เลย
ว้าวว้าวว้าว
มานี่ผมช่วย ผมชอบ
ชอบแกะ
ผมชอบ ชอบซะเหลือเกิน
ว้าว
ว้าว นี่ของพี่เพชรนะครับ
ว้าวอันนี้ของพี่เพชร
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่นัทจับหน่อยจับหน่อยอ่า
เอาพี่เปิด มาจับจับจับให้เปิด
อ่าเดี๋ยวร่วมด้วย
ขอบคุณแม่นุ้ยนะคะ ขอบคุณแม่นุ้ยจริง ๆ นะคะ ที่ทำฝัน
ยังไงดูดูแล้วนี่ต้องสงสัยต้อง
ของเราสองคน อืม
เสร็จนี่แล้วนี่ต้องไปรื้อรังน้ำแข็งแน่นอนเลยเนี่ย
แม่นเดี๋ยวให้พี่ดำทำให้เสร็จก่อน มันยังตั้งไม่ได้ เพราะว่า เขาบอกว่าสามชั่วโมงใช่ไหมหรือสี่ชั่วโมง
ปรับประมาณสี่ชั่วโมงค่ะ
สี่ชั่วโมง
อยากใช้งาน
อ้าวอ้ายมาเช็คสภาพของอ้าย
อืมเพิ่งเจ็บ
อะอะไรอะไรที่ที่สี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงเนี่ย
ไหนเนาะหนูก็เคยเสร็จ
ฮะ มันต้องตั้งไว้ให้น้ำยา มันปรับ
โอ้ปรับปรับอุณหภูมิซะก่อนให้น้ำยาแอร์มันใช่ไหม
สภาพ ใช่ ใช่ มันไม่นิ่ง
อืม
อ๋อมันไม่รีบต้องเสียบไว้ซะก่อน
ใช่ น้ำยามันวิ่งรถมาไง
ต้องตั้งไว้ก่อน
มันโยกเยกโยกเยก
โอ้มันมันโยกเยกมันไม่เวียนโอ้สงสัยมันช่วงนี้มันเวียนหัวอยู่เนาะ
ว้าว
อ่าโอเคหมดยังหมดแล้ว
ว้าว
อ่าแล้วดูข้างบนดิ
โอเค
มันเอียงไว้ LG ดิ
ว้าว
โอ้ยทิพย์ปาด
บ้าสิเถอะอันแนวเห็ด
อืม
อัด
น้ำแข็งบ่นี่
เยอะใช่ใช่อย่าเพิ่งบีบมันเดี๋ยวเพิ่งบีบมันบีบกัน
นี่เตาอบของพี่เพชรนี่
โอ้ยมันเปิดไม่ได้กับสติกเกอร์นี่แล้วนี่
แมน
โอ้ย ผู้ใดเนาะมาติดนี่เนาะ
อันนี้ของพี่เพชร ไอ้ดูวิธีการใช้ไว้เนอะ
มีเพิ่งมีมืออยู่
อ๋อเพิ่นมีคู่มืออยู่อันนั้นของใครเนี่ยอันนั้นของพี่นัทโอ้ย
อืม
ก็เข้าไป
เอียงเอียง
ไป
ว้าว
ฮะเอียง
ไฟมันไม่เข้า
อ๋อไฟมันไม่เข้า สวิตช์มันมีบอกดสวิตช์ยังปลั๊กอันนี้ไม่มีบอกไอ้อะเอาเข้าเนาะอันไงถึงบอกให้ลองก่อน
นี่ไงเข้าแล้วค่ะ
เอายังเอาแล้วเอาต้องหมุนก่อนไฟ
ทีนี้ก็จะเป็น
โอ
ถึงมา
พวกป้รับอุณหภูมิ
ไฟติดแล้ว
โอเคไปติดแล้ว
อืม
โอเค โอเค
ยกที่หนึ่ง
ทีนี้ก็จะเป็น
ยกที่หนึ่งฮะแป้ง
เราได้ยินเสียงกิ้งไง
ยกที่หนึ่ง
ทีนี้ก็จะเป็นพวกคู่มือนะคะ
เจ้าที่สามเหรอ
อ๋อพี่ดำก็แกะต่อไป
เอาจับหน่อยจับหน่อย
เอาตั้งไว้ตรงนี้เลยเหรอคะ
มันคือติดเนียนหนาถาวรเด็ดป๊อ
แต่เนี่ยว่าตรงนี้
เขากันเลื่อนดิ
เขาการเลื่อนเขาการเลื่อน
กันเลื่อน
การเลื่อน ขอบคุณครับ
วันนี้ก็ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ
โอเคครับอ่ามาขอบคุณแม่นุ้ยหน่อยแล้วจะปิดคลิปแล้วเออแม่ยุ้ยแม่ยุ้ยขอบคุณแม่ยุ้ยหน่อยเร็ว
มันเปิดจังไดอันนี้
อ่ะ
โอ้อันนี้ที่เฮ็ดน้ำแข็งเนาะ
อ่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับนะฮะนี่เลย
อันนี้ที่เฮ็ดน้ำแข็งเอาน้ำใส่ไปแล้วก็บีบอ้าวไทยด้านขอบคุณแม่ยุ้ยหน่อยยืนข้างๆนี้
ขอบคุณแม่ยุ้ยครับ
อ่า
ขอบคุณแม่ยุ้ยเด้อ
อ้าว
ครับ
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 ที่สารฝันพี่นัทกับพี่เพชรให้เป็นความจริงครับ
อ่า
ขอบคุณครับผ
เราจะใส่อะไร
ม
ป้าสิโถ
โค้กทั้งตู้
มันคือง่ายเท้
เว้
มันคือง่ายแท้เนาะโจกเอารถเนาะคือโพดคือเหลือแท้
เอ้ย พี่สร้างตังเมีย
อืม อืม
เอ้ย
เก็บเอกสารไว้เด้อเอกสารสมุดหนังสือของมันรับประกันโอเคเก็บไว้
ลำนี้ นู่นนู่นนู่นเก็บไปแล้ว เก็บไปแล้ว
มันคือง่ายคือได้แท้คือโพดแท้
คือง่ายคือได้แท้เนาะ
ว้
นะปั๊บ
ปั๊บ
าว
อ้าวเปิดออก
อืม
ปลั๊กตู้เย็นยังไม่เสร็จนะครับ
ป้าด
โอ้
ว้าว
อีโถ
เป็นไงถูกพี่ดำถูกใจกับสิ่งนี้
อ
ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่ยุ้ยมาก
ืม
ๆนะคะ ขอบคุณแม่ยุ้ยนะคะ ที่ทำสารฝันให้เราเป็นจริงได้
เดี๋ยวขอบขอบคุณขอบคุณพี่นัทด้วยนะ
ฮะ
เดี๋ยวกรีดนะคะ
อ๋อค่ะค่ะพี่พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวจัดไปตรงนู้นก่อนนะคะ
อ๋อค่ะค่ะ เอาให้เอาให้เสร็จเร็วๆพี่ดำไม่มีที่ตั้งแล้วนะ
อ่า จ้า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 
อ่า
นะมัวแต่ไปไปหาสาว
อืม
ไม่งั้นก็เสร็จแล้ว
โอ้ไปหาสาวอะไรเนาะ
ครับ
หาเรื่องหาราวเลยเนาะไปซื้อบุหรี่
เอ อ ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณแม่นุ้ยนะคะไอ้ายจบคลิปแน่ไปบ้าน
อืม
จบคลิปแน่ขอบคุณค่ะขอบคุณแม่นุ้ยนะคะ
มาเดี๋ยวพามาดูใกล้ๆนะทุกคนนี่คือที่ อันนี้พี่นัทเลือกเองกับมือเด้อ
ใช่เลือกเองกับมือ
นะครับ ไอ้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 เปิดเปิดเลย
ไม่มีครับทุกคนครับ
พี่นกกด
ไอ้นกเปิดเปิดไอ้นกเปิดเลยไอ้นก
กด
เอ
ต่อไปต้องมากินมากินน้ำพี่นะเนี่ย
อ
อ่ะต้องมากินน้ำที่นี่พี่นกต้องเปิด กด กด
พี่นกต้องเปิด
กด กด กดนี่กด เดี๋ยวหนึ่งสองสาม
อืม
เออ
ทำด้วยทำตลกด้วยดิเออกดกดกดเออ
อืมกดเลย เออเออ
แบบนี้ทิ่มไปเลยเลยนะเออเอาเอาเอาพี่นัทถือให้อ่ะอ่ะ
อืมไอ้นกเอา อ่ากดเลย
อ่ะ อ่ะเออ
เออมาเลยไอ้
เหมือนจะเปิดเองดีไหมพี่นก
นี่ครับ
เออ เดี๋ยวพี่นัทถูกรางวัลไอ้ยของพี่นกมีแล้วนี่ตู้เย็นเนาะ
อืม
เออปิดไปเดี๋ยวมันก็ปิดเองไม่ต้องกดไม่ต้องกด ปิดเข้าไปธรรมดา เออ ปิดไปเลย
ดันไปเลยไอ้ดัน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 
ดันนะดันไปเลย เออ เออ ดัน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 เอ
อ่า
อ แค่นั้นแหละ มันก็อยู่แล้ว
ได้เบื้องมองนี่ดู
นะ นะเบิ่งมองเงิน
อันนี้ทำน้ำแข็งก็ได้ นี่นี่นี่
ใช่ทำน้ำแข็งแค่ของ
อ่ากี่วะนี่ให้น้ำแข็งอันนี้
อืม
นี่อ๋อต้องถามมาไปเลย
อืม
อ๋อ นี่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 
อืม
เวลาเราน้ำแข็งพวกเอากับหมุนปั๊บ มันก็ไหลลงมานี่
แน่น
อ่าให้น้ำแข็งก็ได้
ของเยอะๆใช่นี่น้ำแข็ง
ครับครับ
ใส่หมู ฟิตหมู
เพชรหมู
ใส่ผัก
ใส่ผักข้างล่างนี่ อืม
แล้วก็อันนี้ก็ด้านซ้ายด้านขวา
อันนี้ก็ได้ซ้ายได้ขวา
อ่า อืม
นี่
กิโลละหนึ่งร้อยบาทนะครับเฮ้ย
เฮ้ย กิโลละหนึ่งร้อยบาท
ลงไปน้ำเขา
โอเค
โอเค
เรียบร้อย
ใหญ่ต้องรอรอให้มันนิ่งก่อน
อันนี้ก็ ใช่
มันใหญ่สิแต่ว่าคอมมันก็คือเก่าหั่นล่ะ
อืม
พวกคอมข้างหลังมันนะ
นี่ใส่ของโปรดได้เป็นสัดส่วนด้วยนะคะ
โอเค
อ่าพี่เพชรเห็นว่าซื้อแพงตัว
อ่
อืม
รูปรูปเลื่อนเนี่ยเอาไว้
อ่าเอฟ
ก็ได้แล้วดีใจไหม
เผื่อได้ทำอะไรได้
ดีใจมาก
คือรูปเลื่อนเพราะว่า
เดี๋ยวเนี่ย
พี่นัทไม่ใช่พี่ซื้อมาสองชุด
โอ้โห
เอาเอาขอบคุณแล้วขอบคุณแล้ว
ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่นุ้ยนะครับ ที่ทำให้พี่นัทพี่เพชร
ครับ
เราจะทำกิจกรรม คุกกี้ ให้พี่นกกับพี่เพชรชิม
เหรออ้าวเบียร์ไม่ชิมเหรอเบียร์กลัวอ้วนเหรอ
เบียร์ลดความอ้วนเบียร์ไม่ต้องกินนะ
เหรอ เหรอ
เนี่ยวางมันผมไว้ตรงนี้นะพี่
ตู้อบหนูมาแล้วนี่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 นำเสนอตู้อบ
ไหนอะ
นี่พี่นกดู เดี๋ยวเราแต่เราต้องไปหาซื้อของก่อน นั่ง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 นี่เบียร์ดูเบียร์ดู
อ๋อ ไม่ยุ้ยไม่ยุ้ยผมไม่ยุ้ย
แม่ยุ้ยแม่ยุ้ยแม่ยุ้ยนี่เบียร์ดู FC ดูด้วย
ครับ
นี่สิ่งนี้นี่
เบียร์ไม่เคยใช้แบบนี้ไหม
อันนี้คือเครื่องอะไรรู้ไหมพี่นก
ไม่รู้
พี่เบียร์หยิบมีดมาก่อน เอามันออกก่อน
แล้วมีดเหรอ
เดี๋ยวค่อยแก้เดี๋ยวค่อยแก้
คน ไม่ไม่ไม่จะแกะให้พี่ดู
ไม่ได้เดี๋ยวคัตเตอร์อะไรเอา
พี่ดำจะทำงาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดำแป๊บนึง
เอาเลยเอาเลยตามสบายเลยครับ
พี่ดำเขายังไม่ตัดไอ้นั่นเลย นี่ เดี๋ยวใครรู้มั่งในช่องอะ ใครรู้มั่งมันคืออะไร
กรงดักหมูหนูอะ
ฮะ
กรงดักหนูอะ
อันเนี้ย ผู้ใดรู้บ้างคืออะไร
ไม่รู้สิ
ฮะพี่นกเคยไปโรงหนังไหม
ไม่เคย
ป๊อปคอร์นป๊อปคอร์นอ๋
เออ ป๊อปคอร์น
อ
ไม่คน
มันคือเครื่องทำป๊อปคอร์น
โอ
น้ี่นี่นี่
มามืออื่นมาพาผมเสียของพอดีเลย
ไป เอ้าอืมนี่เราใส่มันก่อน
ใส่เป็นมันเนาะนี่เนาะ
เอ้าแล้วมันทำไมมันเข้าไม่ได้
เกินกำลัง
ฮะ
ใส่มาถึงล็อกงับหมุนลงงับลงเออ
ขวดตั้ง วางนอกขวด
แม่นบ่ล่ะบ่แม่นเบียร์
โอ้นี่มาใส่อันมักสลีนั่น
ป๊อปคอร์น ใช่ เอ้าแล้วยังบ่เข้าแล้วคะเนี่ย
มันบ่เข้าแล้วไปเนี่ยถือพิษรางมันนี่รางมันน่ะนี่นี่ทางใต้นี่รางมันน่ะนี่
อืม อืม
แม่นบ่ล่ะ
อันนี้มันไปแง่ใส่รางเทิงๆนี่มันก็บ่เข้า
อืม
บ่แม่น
อืม
เบิ่งกัน
อ๋อ
เอาแง่เขารางเทิงก็ได้คือกัน
ได้
อืม
นี่เอานี่
เออเออ ใช่
บ่มีเบสิกเลย
นี่ มันจะหมุนหมุนอย่างนี้นี่
อืม
แล้วมันก็จะเป็นป๊อปคอร์น
โอ้
มันก็จะแตกโพะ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 ในนี้
เหรอเคยใช้เหรอ
เรา เคย
เหรอยังไม่เคยใช้นะตัวรุ่นนี้
ใช่ นี่ เคย
อ่ะอ่ะตอนนี้
อ่ะเก็บไว้ก่อน เดี๋ยว เราต้องไปซื้ออุปกรณ์มา
พี่ดำก็เร่งแล้วครับ
เอาเอาเอาตามตามสบายเลยครับ
พี่ดัง พี่ดังก็กำลังเร่งทำ
เออ เพราะว่าให้
ที่วาง
เดี๋ยวเฮ็ดให้มัน
ที่วางตู้
สวัสดีแม่นาเด้อ
โอเคทุกคนเอาเอาก็ดีใจกับพี่นัทด้วยนะครับก็
เก้า
นี่
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อที่
จ้ะแม่นุ้ยแม่นุ้ย
ไม่ยุ้ย
แม่ยุ้ยแม่ยุ้ย
ที่ซื้อตู้เย็นแล้วก็เตาอบนะเอาไว้
ก็เครื่องอบ แล้วก็
ใช้ทำทำมา
แล้วก็
ทำมาค้าขายหากิน
สวัสดีพี่สิริพร
เดี๋ยวก็ นอกประเด็นนิดนึง
ครับ
ซื้อเครื่องนวดมาด้วย
สวัสดีเอฟซีลูกต่อจ้า
โอ้พอดีปวดหลังพอดีพี่
ไม่ไม่ฮะ ไม่ใช่เครื่องนวดอย่างนั้นนี่
แอปเด้อ
นี่ เอ้าแล้วขาแล้วรูมันไปไหนหมดแล้วเบียร์
สวัสดีพี่สวนรัตน์สวัสดีพี่มาลัยจ้า
อยู่นั่นเลยคือหน่วย
บอกบอกแกนมัน
อืม
อันนี้ก็
เดี๋ยวค่อยรื้อ
โอเคเอาทุกคนนะ
มาส่งเรียบร้อยแล้ว
อืม
ฮะก็เราลุ้นจัดที่ลงที่วางก่อนเด้อนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครัวในฝัน.